กว่าบาทครับ เสร็จแล้วก็ได้แม่นี่ได้รายเดือนอีกหมื่นสามร้อยกว่าบาทครับผมเป็น
ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูมาเป็นตัวแทนของท่านเพื่อนำมามอบกับทางครอบครัวนะครับ นอกจากนั้นนะมอบ เป็นเงินเท่าไหร่ มีอ่าไม่ได้ดู อ่าก็ สามพันบาทนะครับของกระเช้านะครับอันนี้ก็ในนามหนักเอาน้องชายมารับบัตร อ่าเช้าของผู้ว่านะครับทางประกันสังคม ยี่สิบสามถ้าอย่างนั้นก็อาจจะมาทีเดียวกันเลยก็ได้เพราะประกันสังคมจะมาที่นี้ครับ
ทางของของคุณแม่
พร้อมกันนะครับทุกรายทุกรายที่ที่เจอนะครับอันนี้เป็นเป็นเรื่อง การ แม่แม่กาชาดนี้ก็จะเข้าบัญชีไม่เกินวันที่ ในเรื่องของแผ่นดินไหว และก็ตามระเบียบเนี่ยคือสามารถชดเชยให้ผู้เสียหายได้ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทแต่ด้วยความห่วงใยของท่านอนุทินชาญวีรกูลก็ไปขอเงินเพิ่มให้ได้เป็น หนึ่งแสน บาทนะครับและวันนี้ผมก็เป็นตัวแทนของท่านรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเพื่อนำความปรารถนาดีนี้มามอบให้กับทางครอบครัวผู้ประสบ เหตุนะครับก็เลยมาวันนี้ที่ศรีบุญเรืองนะครับและก็นอกจากนี้นะครับก็จะเป็นตัวแทนของพี่น้องผู้ประสบภัยชาวศรีบุญเรืองนะครับก็ขอบพระคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านอนุทินชาญวีรกูลที่เป็นห่วงพี่น้องประชาชนนะครับอันนี้ก็เป็นภารกิจที่มาในวันนี้นอกจากนั้นนะครับเราก็มีทางกาชาดนะครับและก็มีทางส่วนประกันสังคมที่เรากระทรวงแรงงานที่เราดูแลเรื่องสิทธิ์ทั้งหมดเรียบร้อยเป็นอย่างดีนะครับและก็สำหรับเงินที่ด้วยความห่วงใยของท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจะเข้าบัญชีในวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับสำหรับของประกันสังคมโดยภาพรวมก็ประมาณ หนึ่งล้านสองแสน บาทก็จะเข้าบัญชีในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับและก็ในส่วนที่จังหวัดจะดูแลครอบครัวก็คือจะมีทีมของสาธารณสุขมาช่วยดูแลต่อนะครับและก็ท่านนายอำเภอก็จะมาให้กำลังใจกับครอบครัวนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของจังหวัดหนองบัวลำภูในวันนี้ครับขอขอบพระคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านอนุทินชาญวีรกูลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ นอกจากนี้นะครับเราก็ยังมีของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์นะครับ อีกหนึ่งบาท หนึ่งหมื่น บาทที่จะช่วยให้กับครอบครัวนะครับ ซึ่งทุกภาคส่วนได้ช่วยกันนะครับ วันนี้คือเป็นเรื่องที่เป็นอุบัติเหตุที่ไม่มีใครให้อยากให้เกิดขึ้นนะครับ
และขอบคุณทุกๆหน่วยงานของทางราชการครับ ที่ให้กำลังใจและดูแลเป็นอย่างดีครับ ขอขอบพระคุณ